ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ เมื่อคุณเหนื่อยแห้งหมดแรงดื่มม้าแดงเติมแรงสู้ดื่มได้บ่อยตามต้องการมีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง มีคาเฟอีนจากพืชกัวราน่านำเข้าจากบราซิลทานง่ายไม่บีบหัวใจเครื่องดื่มให้พลังงาน Energy Drink ม้าแดงพลัสมีจำหน่ายแล้วในปั๊มปตทจิฟฟี่และ พี ที ทั่วประเทศ รายงานพิเศษสนทจัดประชุมใหญ่สมาคม นายทวยเทพ ไวทยานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนทเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมพิพิธภัณฑ์หนังสือพิมพ์ไทย อาคารสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ถนนราชสีมา เขตดุสิต กรุงเทพ พร้อมแถลงกิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมา รับรองรายงานการประชุม และรับรองงบดุลของสมาคมและเรื่องอื่นๆ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุม มีมติเสนอ นายนครวีระประวัติให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม ต่อจากนายทวยเทพ ไวทยานนท์ โดยที่ประชุมมีมติรับรองเป็นเอกฉันท์โดยไม่มีคู่แข่ง ต่อจากนั้นได้เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม โดยมีมติเลือกนายศักดารัตนสุบรรณเป็นประธานในการเลือกตั้ง พร้อมทั้งแต่งตั้งผู้ช่วยอีกสองท่าน ประกอบด้วยนายผดุงศักดิ์ลิ้มเจริญ และนายสุวัฒน์ทองธนากุลเป็นผู้ช่วยโดยมีผู้ได้รับเลือกเป็นกรรมการบริหารสมาคมจำนวน สิบสอง ท่าน ประกอบด้วย นายดำริศวิริยกุล นายพลายดิสัยสิทธิธัญกิจ นายนพดลทองลิ้ม นายผดุงศักดิ์ลิ้มเจริญ นายเสกสรรกิติทวีสิน นายสมบัติสว่างควัฒน์ นายอนันต์นินมานนท์ นายภากรยังแจ่ม นายพิพัฒน์นวสวัสดิ์ นางวันธนาวิริยกุล นางสาวสุภัทราสมถาวนิช และนายนำชัยชนะดีวิ อ่ากำลังจะอ่านชื่อเลยนะครับ
วันธนา สุภัตรา นำชัยชนะ
ที่จะรับตำแหน่งนี้เนื่องจากว่าก็มีคุณสมบัติที่อยู่ในสมาคมนี้มาอยู่แล้วนะครับผมเป็นอุปนายกมาสิบกว่าปียี่สิบปี อย่างไรก็ดีนะครับการดำเนินการชุดใหม่การดำเนินการต่อไปข้างหน้าของสมาคมผมก็พยายามยึดถือสิ่งที่ผู้ก่อตั้งได้ตั้งมาแปดสิบสองปีนะครับผมก็จะดำเนินการตามเจตนารมณ์ที่ทุกท่านได้ตั้งกันมาแล้วก็คณะกรรมการบริหารแต่ละชุดแต่ละชุดที่ทำงานสืบทอดกันมาผมคิดว่าผมเองก็ทำคนเดียวไม่ได้ ทุกท่านกรรมการใหม่ทุกท่านจะต้องช่วยกันคณะกรรมการบริหารชุดใหม่อยากจะเสนออย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวก็มาคุยกันนะครับนะครับเพื่อให้สมาคมของเราเดินหน้าต่อไป แล้วก็ผมสุดท้ายขอขอบคุณนายกจุ๋ง อีกครั้งที่ได้ประคับประคอง สมาคมของเรามาจนถึงปัจจุบัน นะครับขอบคุณนายกจุ๋งอีกครั้งครับขอบคุณครับ
หลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งนายกและคณะกรรมการบริหารสมาคม สิบสอง ท่านแล้ว จะมีการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการเพิ่มอีก หก ท่าน ให้มีคณะกรรมการบริหารสมาคมจำนวน สิบเก้า ท่าน ครบตามข้อบังคับของสมาคม ซึ่งจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก